ที่ยิ่งใหญ่ถึงจะมองไม่เห็นแต่มันไม่เคยหายไป ในวันที่ใครไม่มีเธออยากบอกว่าเธอไม่มีใครเธอยังมีฉันที่เข้าใจ เพราะไม่มีวันไหนที่ฉันไม่ยืนข้างเธอ
โอ้ ว้าว
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คน้ำลายก่อน
คำถามแรกที่หลังจากที่น้องร้องเพลงจบคุณไหนโฟมด
กลมกลืนแบบเด็กๆเลยเลยอ่ะ
นี่โฟ นี่โฟนี่มด
นี่โฟมดเขาอยู่นี่ไอติมตัดมานี่
ไอติมตัด
นี่ผมจำได้จำชื่อได้หมดด้วย
นี่แฟนคลับเขามาเพียบเลยนะ
ผมจะไล่ชื่อให้หมดเลย
เอาจริงเปล่า
ใช่
เอาเลยค่ะเอาเลย
เอาเอาท้าท้าท้า
ถ้าผมถ้าผมจำได้นะ
อะไร
ผมบอกถ้าผมจำได้
อ่าให้หัวแถวแนะนำก่อนแล้วกันน้องน้องอะไรครับ
น้องเท่งครับ
ไปปอนสนุก
น้องอะไรนะครับ
จีโฮครับ
จีโฮจีโฮ
นี่น้องจีโฮนี่พี่จีหอย
โอ้นี่นางคนละอัน
โบราณโบราณ
นี่น้องอะไรจ๊ะ
เควินครับ
เควิน
ยองเทครับ
ยองเท
ยองเทเนี่ย แคทนะจ๊ะ นี่โฟ
มดค่ะ
นี่ผมจำแม่นผมจำแม่นนี่โฟกับมด
แล้วเนี่ยคะ
หม่ำครับ โฟกับมดจำแม่นเลยล่ะ
น้องแพทน้องแพท
น้องแพทนะครับ
พี่ชี่ครับผม
น้องน่ารักอ่ะเนี่ยน่าหักอ่ะ คู่กันคู่กันคู่กัน
เราน่ารักอันนี้นะครับ
ครับผมชื่อกั้งครับ
วันนี้เป็นแล้วน้องกั้ง
กวางครับผม
น้องกวางกับพี่แก้ง
อยู่ในกลุ่มวัยรุ่นอินเตอร์ยี่ได้ไหมโอเคไหม
อยากให้หัดเพลงไทยเดิมมั่งเคยเคยร้องเพลงไทยเดิมไหม
ไม่เคย
ไม่
ไม่เคยเลยค่ะ
เคยป่ะพูดดังๆแค่ดูสิพูดไม่ชัดอ่ะรู้ป่ะนี่เคยเคยเคยร้องไหมจ๊ะ
ไม่เคยค่ะ
ฝั่งฝั่งนู้นก็ถามฝั่งนี้ก็ถามด้วย
เคยร้องเพลงไทยไหม พูดดังๆพูดดังดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องเขาไม่มีไม้เปล่า
เออ
ไม่เกี่ยวหรอกพูดก็ถามเคยเคยร้องป่ะ
อารมณ์เสียอะไรมัน
เพลงไทยเดิม
โอ๊ย
เพลงไทยเคยร้องไหมเคยร้องไหมไทยเดิมอ่ะ
ไม่เคย
เคยเคยเคยร้องไหมจ๊ะผม เคยร้องไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยไม่เป็นไร ผมสอนให้สอนให้สอนให้ อย่าลืมนะครับ
ไปตีไปตีเขาเนี่ยแฟนคลับเข้ามานะ ทั้งทั้งที่รู้ว่ามันจะต้องตีเราเราก็เดินเข้าไปให้มันตีซะงั้นน่ะ
จีโฮลองลองงี้ ดีๆอ่อนๆ
โอ้ย
นี่เบาๆหน่อยสิ เอ็มเอ็มเอ็ม
ตีน้อง
ลูกเขาจะรู้ว่าเรา ยืนก่อน
ทำไม
ผู้ชายเราต้องเข้าข้างผู้ชายไปก่อนอี
เฮ้ย เดินระวัง เดินระวังด้วย
อย่าหดคอ
ต่อไปร้อง ชาองงโง ชา
ชา
ก็ได้เหมือนกันเนี่ย
เดี๋ยวเขาตี
เอาเต็ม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 เควินตรงนี้เลย
ชาองงโงชาองเงย
ชาองงงอยชาองง
พอได้พอได้พอได้
วันนี้จะร้องเพลงชอย เดี๋ยวร้องเลย
วันวันนี้จะร้องเพลงชอย
วันนี้
วันนี้
เอาเดี๋ยวก็ถูกแล้วไม่ถูกใจแล้วเก็บ
โอ้ทำไมมันไม่ได้
มามามาเอาลองนี้
ชาองงโง
โอ้ยนี่มีงอนด้วย
จะฝึกน้องเขา
เนี่ยกัน
ชาองงโง
ชาองงง
ไปแอบเรียนไหนมาเนี่ย วันนี้จะร้องเพลงชอย
วันนี้จะร้องเพลงชอย
ไปแอบเรียนมาป่า
ออกหน้าเกินเหตุโอ้โห
แม่เจ้าเลยมนรักวงจรปิดเนี่ย
เอ้ลอง
เดี๋ยวโฟโฟบดรำดีกว่า
หัดตั้งฉากมือขวาขวาตรงนี้
แม่ แม่สองคนเนี่ยเป็นล่ำเป็นสัน
ยกขาขวา
มันสอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยกขาขวา
อยากฝึกด้วย
ไหนไหนอิมมาดิอิมมาดิ
มามาหาเรื่องนี้
ลองอิมมาตั้งตั้งฉากดิตั้งฉากมามือ
มือดิดิ อยู่กับแม่อยู่กับแม่
ไปแล้วเจ็บตัวไปทำไมอ่ะ
มือต้องตั้งฉากนี้ ศิลปะศิลปะไทย น้องเขาตั้งใจจะมาแกล้ง แกล้ง
ใจเย็นใจเย็น
นี่คือของไทย
แม่ แม่ ไอ้สองตัวนี่เป็นล่ำเป็นสันจริง
เขาไม่ค่อยคุ้น คุณทำอย่างเขาได้เปล่า
โอ้
ๆแม่
ตัวเยอะ
อันดูรอบหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสาม
เข้าแถวเข้าแถว
อะไรนะ
เอาแล้ว เอาแล้ว
ทำได้
ตายเอ๊ะนี่ เดี๋ยวถามผิดตรงไหนเนี่ยฮะ
ผิดผิดผิด
ตีมา ตีไม่เลิก
เกี่ยวนะเกี่ยวนะผมหมดธุระผมไปรับซื้อไก่ตัวสามบาทก่อน
พูดเรื่องคอนเสิร์ตหน่อย
ฝากผลงานดีกว่าฝากผลงานดีกว่า
Kamikaze Lover Concert ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้นะครับ ก็สถานที่จะมีอยู่ที่ Royal Paragon Hall ครับผมสยามพารากอน เปิดขายบัตรแล้วครับผม
ที่ไหนคะ
ที่ Royal Paragon Hall สยามพารากอนครับ
ที่ไหนนะ
Royal Paragon Hall ครับ
เรือพารากอน Are you sure?
Yeah.
ความพิเศษไม่ได้มีเท่านี้นะคะ คือรายได้ส่วนหนึ่งหลังจากหักค่าใช้จ่ายนะคะเราก็จะมอบนะคะให้กับมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์
ตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เลิฟ กามิกาเซ่ ดอท คอม นะคะ แล้วก็สำหรับคนไหนที่ยังไม่มีบัตรเนี่ยก็สามารถเอ่อจองได้ที่ Thai Ticket Major นะคะทุกสาขา
กี่รอบกี่รอบ
รอบเดียวเท่านั้นค่ะ
ไม่ได้ไม่ดูอดเลยนะไม่ดูอดเลยนะ
เออพอละเดี๋ยวไปปากช่องรับซื้อไก่แล้วเดี๋ยว
ไปชมได้ติดตามผลงานได้ขอบพระคุณด้วยครับ ขอบคุณด้วยครับมอบให้ด้วย
เครื่องสำอางเทลมีค่ะ
ขอบคุณครับไปต่อไป
ต่อมาที่ตู้มหาสมบัติกับกาแฟเบอร์ดี้ three in one ค่ะ
ไม่เตะ
แล้วเตะแล้ว
พักเจอ
เอาละครับเข้าแล้วครับ
เอ เจ Mobile Phone เครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิก เครื่องสำอางเทลมี ลามาโซนครีมมีตัวยาโคไตรมาโซลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา หัวฉีดแก๊สรถยนต์เวอร์ซุส เจ ไอ บี Computer Group โครงการ หนึ่งแปดศูนย์ บางปูบีชเฮาส์ รถยนต์นิสสันนาวาร่า กาแฟปรุงสำเร็จพร้อมดื่มตราเบอร์ดี้
สรุปคะแนนในรอบนี้นะคะ
คะแนนครับ
คุณบุ๊กโกะมีแล้วสองคะแนนค่ะ และคุณอิมนะคะศูนย์คะแนนค่ะ ส่วนคุณตู่ก็มีสองคะแนนค่ะ
โอ้มหาสมบัติ
ตู้มหาสมบัติกับกาแฟเบอร์ดี้ three in one ค่ะ
มาประสบการณ์ดีอยู่แล้ว โอ้พลัง